สวัสดี Fan Page กฎหมาย D I Y ทุกท่านนะคะ วันนี้กฎหมาย D I Y จะมาสอนเพื่อนๆทำคำร้องจัดการมรดกกันแบบง่ายๆ สไตล์กฎหมาย D I Y กันนะคะ เดี๋ยวเอกสารทั้งหมดนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลด และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนข้อความในเอกสารได้ทั้งหมดเลยนะคะ การตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยมีเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะคะ ว่าใครจะเป็นคนที่จัดการมรดกได้บ้างนะคะ โดยหลักแล้วเนี่ยผู้จัดการมรดกจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียในทรัพย์มรดกนะคะ แล้วก็ต้องเป็นทายาทด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่จะตั้งใครเป็นผู้จัดการมรดกก็ตามเนี่ยศาลจะดูว่าผู้ร้องที่จะขอเป็นผู้จัดการมรดกเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือไม่นะคะ เป็นทายาทหรือไม่นะคะ แล้วก็ผู้จัดการมรดกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ ต้องไม่เป็นบุคคลที่วิกลจริตหรือเป็นบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ แล้วก็สำคัญเลยก็คือบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนล้มละลายนะคะ จะเป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้ ทีนี้ในการจัดการมรดกเนี่ยกฎหมายบอกว่าผู้จัดการมรดกก็จะเป็นคนที่จัดการมรดกตามคำสั่งศาลนะคะ ก็หมายถึงว่า ในเมื่อมีเหตุขัดข้องในการจัดการมรดกของคนตาย ก็ผู้จัดการมรดกจะเป็นผู้ที่มีสิทธิและหน้าที่นะคะ ในการจัดการในการโอน หรือในการเบิกถอนเงินในธนาคารนะคะ ในการโอนรถโอนที่ดิน เพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดกสู่ทายาทต่อไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะขออนุญาตพูดถึงคำร้องนะคะ ในการจัดการมรดกแบบง่ายๆนะคะ แบบที่เราสามารถที่จะร้องจัดการเองได้นะคะจริงๆแล้วการจัดการมรดกนะคะ จะมีการจัดการมรดกตามพินัยกรรม กับการจัดการมรดกแบบที่ไม่มีพินัยกรรมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเมืองไทยแล้วเราไม่ค่อยจะเห็นคนที่ทำพินัยกรรมสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วทายาทโดยธรรมตามกฎหมายเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายลำดับชั้นนะคะ การจัดการมรดกตามพินัยกรรมเนี่ยผู้จัดการมรดกก็มีสิทธิจัดการมรดกเฉพาะพินัยกรรม เฉพาะทรัพย์มรดกที่กำหนดไว้ในพินัยกรรมเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้จัดการมรดกแบบที่ไม่มีพินัยกรรมเนี่ยหมายถึงว่าผู้ตายอ่ะมีทรัพย์มรดกอะไรก็ตาม ผู้ร้องที่เป็นผู้จัดการมรดกก็สามารถที่จะมีสิทธิที่จะจัดการทรัพย์มรดกได้ทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้มาดูทายาทโดยธรรมนะคะ ทายาทโดยธรรมสำคัญกับการจัดการมรดก เพราะว่าลำดับของทายาทโดยธรรมเนี่ยตามกฎหมายจะมีทั้งหมดอยู่หกลำดับนะคะ แล้วผู้จัดการมรดกจะต้องเป็นทายาทโดยธรรม หมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องในรายละเอียดก็จะขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะคะ คลิปนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำคำร้องจัดการมรดกนะคะ แบบง่ายๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์มของศาล แบบฟอร์มคำร้องทั่วไปนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าแบบฟอร์มแบบเลขเจ็ดนะคะ แบบฟอร์มเจ็ด เพื่อนๆจะเห็นมุมซ้ายมือบนนะคะ แบบเป็นแบบฟอร์มคำร้องหมายเลขเจ็ดนะคะ และด้านขวามือมุมบนนะคะ ก็เว้นเลขที่คดีดำไว้นะคะ เลขที่คดีแดงก็เว้นไว้ มาดูตรงบรรทัดต่อไปนะคะ คำว่าศาล ศาลอะไรที่เราจะไปยื่นนะคะ อันนี้กฎหมายบอกไว้ว่าศาลที่จะยื่นจัดการมรดกได้เนี่ย จะต้องเป็นศาลที่ผู้ตายเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ในขณะถึงแก่ความตาย เพราะฉะนั้นเรื่องเขตอำนาจศาลนะคะ ดูง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าผู้ตายเนี่ยมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนนะคะ ในขณะถึงแก่ความตาย ก็ไปดูที่ศาลจังหวัดนั้นๆนะคะ หรือเขตอำนาจศาลในเขตนั้นๆนะคะ ว่าจะไปยื่นที่ศาลอะไรนะคะ อย่างเช่นในเขตตลิ่งชันนะคะ ก็จะต้องยื่นจัดการมรดก ก็ยื่นเป็นศาลแพ่งตลิ่งชัน ต่อมานะคะ ก็จะเป็นวันที่ วันที่เราอาจจะเว้นไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยไปใส่วันที่เราจะไปยื่นต่อศาลจริงๆนะคะ ก็ใส่วันที่เดือนแล้วก็ปีพศไปนะคะ บรรทัดต่อมาเป็นความนะคะ ก็เป็นความแพ่งนะคะ ทีนี้ ในคำร้องจัดการมรดกนะคะ เราจะต้องใส่ชื่อผู้ร้องว่านางชื่ออะไรนะคะ ชื่อใส่ชื่อสกุลไปนะคะ ผู้ร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก วงเล็บไว้นะคะ ว่าไม่มีพินัยกรรมนะคะ ก็คือเป็นแบบที่กรณีที่ไม่มีพินัยกรรมนะคะ จัดการมรดกของนายอะไรนะคะ ชื่อสกุลของผู้ตายนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ บรรทัดถัดมาก็จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ ว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรนะคะ เลขบัตรประชาชนอะไร เป็นรายละเอียดเชื้อชาติอาชีพนะคะ อายุที่อยู่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อันนี้เป็นแบบฟอร์มศาลนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่รายละเอียดของตัวเองไว้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ผู้ร้องที่จะขอจัดการมรดกเนี่ยเป็นภรรยาของผู้ตายนะคะ ก็บรรยายไปเลยนะคะว่าข้อหนึ่งผู้ร้องเป็นภรรยาของผู้ตายนะคะ แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านของผู้ตายนะคะ โดยผู้ตายเนี่ยได้สมรสโดยชอบด้วยกฎหมายกับผู้ร้องนะคะ รายละเอียดปรากฏตามสำเนาใบสำคัญการสมรสนะคะ เอกสารท้ายคำร้องหมายเลข อันนี้จะลำดับเอกสารท้ายคำร้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็เรียงเอกสารไปนะคะ ย่อหน้านะคะ เมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ ผู้ตายได้ถึงแก่ความตายด้วยสาเหตุอะไรเราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญนะคะ ต้องพูดว่า ต้องบอกว่า ต้องบรรยายว่า ขณะถึงแก่ความตาย ผู้ตายมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภออะไรนะคะ จังหวัดอะไร รายละเอียดนะคะ ปรากฏตามสำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาใบมรณบัตรนะคะ เอกสารท้ายคำร้องหมายเลขอะไรนะคะ ย่อหน้าถัดมานะคะ ก็บรรยายว่าก่อนถึงแก่ความตาย ผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมแต่อย่างใดนะคะ เพราะอย่างที่แอดมินกล่าวไปแล้วนะคะว่าในการจัดการมรดกเนี่ยจะมีแบบที่มีพินัยกรรมและไม่มีพินัยกรรมนะคะ เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ก็ควรจะบรรยายไว้ด้วยว่ามรดกที่เราจะจัดการเนี่ยมันไม่ได้มีการทำพินัยกรรมยกให้ใครแต่อย่างใดนะคะ ย่อหน้าถัดมานะคะ เราก็บรรยายว่าผู้ตายเนี่ยมีทรัพย์มรดกอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอย่างเช่นโฉนดที่ดิน เลขที่อะไรนะคะ อยู่ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรเนาะ แล้วก็เนื้อที่ดินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีทรัพย์มรดกอะไรบ้างก็ใส่ชี้แจงรายละเอียดมานะคะ แล้วก็ตามตัวอย่างนะคะ ก็จะมีสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารอะไรบ้างนะคะ ถ้ามีอะไรก็บรรยายรายละเอียดมานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำต้องใส่ทรัพย์มรดกทั้งหมดนะคะ เมื่อเราได้คำสั่งศาลแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาคำสั่งไปจัดการทรัพย์มรดกได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ย่อหน้าถัดมานะคะ เราจะต้องบรรยายนะคะว่าทายาทโดยธรรมของผู้ตายเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ซึ่งทายาททุกคนเนี่ยต้องยินยอมด้วยนะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ ผู้ตายมีทายาทโดยธรรมได้แก่นาง ชื่อสกุลนะคะ ภริยาซึ่งเป็นผู้ร้องในคดีนี้นะคะ และมีบุตรธิดารวมสามคนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง นางสาว ชื่อสกุลนะคะ สอง นางสาว ใส่ชื่อสกุลไปนะคะ สาม นาย อะไรก็ว่าไปนะคะ รายละเอียดปรากฏตามบัญชีเครือญาตินะคะ เอกสารท้ายคำร้องหมายเลขอะไรนะคะ ซึ่งบุตรทั้งสาม ได้ให้ความยินยอมแก่ผู้ร้องในการจัดการมรดก รายละเอียดปรากฏตามหนังสือให้ความยินยอม เอกสารท้ายคำร้องหมายเลขอะไรก็ว่าไปนะคะ ย่อหน้านะคะ เราต้องบรรยายด้วยว่า บิดามารดาของ ผู้ตายเนี่ยได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนะคะ โดยเอกสารพวกนี้นะคะ เราสามารถที่จะไปขอคัดได้ที่สำนักงานเขตหรือตามต่างจังหวัดก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะคะ ถ้ายังสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้นะคะ ก็จะมีเอกสารปรากฏอยู่ในที่ว่าการอำเภอนะคะ ก็เอาเอกสารมาแนบ ย่อหน้านะคะ การจัดการมรดกมีเหตุขัดข้องเนื่องจากผู้ร้องไปขอรับโอนที่ดินณสำนักงานที่ดินแล้วปรากฏว่าเจ้าพนักงานที่ดินและเจ้าหน้าที่ธนาคารได้แนะนำให้ผู้ร้องยื่นคำร้องขอจัดการมรดก เพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของนายชื่อสกุลนะคะ ผู้ตายก่อน จึงจะดำเนินการโอนที่ดินและถอนเงินจากบัญชีธนาคารได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความสำคัญนะคะว่า การจัดการมรดกมีเหตุขัดข้องเพราะว่าเราไปโอนที่ดินไม่ได้เนื่องจากชื่อในโฉนดที่ดินนะคะยังเป็นชื่อคนตายอยู่เนาะแล้วที่ดินเนี่ยก็จะไม่จัดการโอนให้ถ้าไม่มีคำสั่งศาลนะคะเราก็ต้องบรรยายเหตุขัดข้องตรงนี้ด้วยนะคะ ย่อหน้าถัดมานะคะเราก็ต้องบอกว่าผู้ร้องเนี่ยไม่เป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎหมายไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถและไม่เป็นบุคคลวิกลจริตและไม่เคยถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายแต่อย่างใดนะคะ ย่อหน้าถัดมานะคะด้วยเหตุดังกล่าวขอศาลได้โปรดนัดไต่สวนคำร้อง และมีคำสั่งให้ผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายให้มีสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายต่อไปนะคะแล้วก็ย่อหน้าควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดลงชื่อผู้ร้องนะคะนี้เป็นแบบฟอร์มศาลซึ่งเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะสามารถปรับเปลี่ยนข้อความได้ตามความเป็นจริงที่เรามีนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะในการที่จะจัดทำคำร้องขอจัดการมรดกแบบง่ายๆด้วยตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะสามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะถ้าแอดมินมีเวลาจะมาตอบคำถามให้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ